สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเชื่อมต่อนาฬิกานะครับกับแอปนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับจะใช้แอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า Vfit นะครับแอปพลิเคชัน Vfit รองรับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ เมื่อทำการโหลดแอป Vfit มาแล้วนะครับ เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ จะเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับของแอปพลิเคชันนะครับ จดทะเบียนนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการสร้างนะครับ สร้างบัญชีล็อกอินใหม่นะครับ ส่วนในกรณีที่มีบัญชีรหัสล็อกอินแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าโหลดมาครั้งแรกนะครับ จะต้องสร้างก่อนนะครับ ป้อนโดยตรงตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการข้ามไม่ต้องใช้รหัสเข้าล็อกอินนะครับ แต่เวลาลบแอปนะครับ แล้วโหลดใหม่นะครับ ข้อมูลจะไม่ได้เก็บไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นการล็อกอินผ่านเข้าสู่ระบบนะครับ เวลาลบแอปแล้วโหลดมาใหม่นะครับ ข้อมูลนะครับจะคงเก็บไว้อยู่นะครับ เข้าที่ลงทะเบียนนะครับก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ข้างบนทัดบนนะครับ ก็คือใส่เป็นอีเมลนะครับ บรรทัดล่างนะครับ ใส่เป็น password นะครับ ในการสร้างนะครับ คุณลูกค้าใส่อีเมล ใส่ password ที่สร้างใหม่แล้วนะครับ แล้วก็กดจดทะเบียนต่อไปได้เลยนะครับ คุณลูกค้ากดลงทะเบียนแล้วนะครับ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรูปนะครับ เป็นรูปโปรไฟล์ของลูกค้านะครับ กดอนุญาตนะครับ ก็จะเป็นการใส่รูปได้นะครับ สามารถที่จะถ่ายภาพใหม่หรือเลือกรูปจากอัลบั้มได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะป้อนข้อมูลนะครับ วันเดือนปีเกิดความสูงน้ำหนักนะครับ แล้วก็เป้าหมายนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเป้าหมายในการเดินหรือวิ่งต่อวันนะครับ แนะนำว่าใส่ความสูงน้ำหนักปีเกิดเนี่ยให้เป็นจริงนะครับ จะได้การคำนวณจะได้แม่นยำขึ้นนะครับ คุณลูกค้านะครับใส่ค่าแล้วนะครับ กดดำเนินการนะครับ ก็จะมีคำแนะนำขึ้นมานะครับ ให้กดต่อไปได้เลยครับ กดกำหนดครับ แล้วก็อนุญาตให้การโทรนะครับให้กดอนุญาตให้หมดนะครับ ถ้ามีขึ้นมานะครับ อันนี้จะเข้าสู่หน้าจอของแอปพลิเคชันแล้วนะครับ วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้คือยังไม่เชื่อมต่อแค่ล็อกอินเข้ามาที่แอปได้นะครับ เข้ามาที่อุปกรณ์นะครับ ให้กดอนุญาตเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับในการเพิ่มนาฬิกานะครับ จะต้องเปิดบลูทูธก่อนนะครับ ที่มือถือนะครับ ถ้าการเปิดบลูทูธที่มือถือแล้วนะครับ ให้กดบวกได้เลยนะครับ จากการค้นหานะครับ ชื่อนาฬิกานะครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น CK30 ส่วนตัว 39B3 จะเป็นซีรีส์เป็น ID ของนาฬิกานะครับ ให้กดได้เลยนะครับ ที่นาฬิกานะครับก็จะโชว์ว่า pair success ก็คือจับคู่สำเร็จนะครับ อันนี้ก็กดกำหนดต่อไปได้เลยนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับว่า ให้ อนุญาตให้ใช้สิทธิ์พื้นหลังหรือเปล่านะครับ อันนี้ค่อยมาตั้งที่หลังก็ได้นะครับ กดออกไปเลยอันนี้คือการเชื่อมต่อแล้วนะครับกับแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะโชว์สถานะนะครับว่าแบตเตอรี่นะครับมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่แอปพลิเคชัน ตอนนี้โชว์ 96% นะครับ 96% นะครับ ที่นาฬิกานะครับก็จะโชว์ 96% เหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นการเชื่อมต่อนะครับนาฬิกากับแอปพลิเคชัน เนื่องจากว่านาฬิกานะครับจะมี2บลูทูธนะครับบลูทูธ อันนี้คือเราเชื่อมต่อกับแอปจะเป็นการด้านข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็คือเก็บ เส้นเก็บการก้าวเดินนะครับ เก็บข้อมูลทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับ Data นะครับ เส้นทางการ วิ่งไปกี่กิโลแคลอรี่ไปเท่าไหร่นะครับ หรือวัดออกซิเจน วัดหัวใจจะเก็บไว้ที่แอปพลิเคชัน นาฬิกานะครับจะต้องเชื่อมบลูทูธอีกตัวหนึ่งนะครับ ในการที่จะรับสายโทรเข้าโทรออก แล้วก็พวกควบคุมเพลงนะครับมัลติมีเดียต่างๆนะครับ หรือถ้าคุณลูกค้าจะเชื่อมต่อที่แอปพลิเคชันตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะ เชื่อมต่อรับสายโทรเข้าโทรออก แล้วก็ควบคุมเพลงได้นะครับ ต้องเข้าที่การตั้งค่าที่มือถือนะครับ เข้าที่บลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับ Audio นะครับ กดจับคู่นะครับ กดจับคู่ได้เลยนะครับ จะโทรสถานะว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ การโทรและสื่อนะครับ สื่อก็พวกมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ทีนี้นาฬิกานะครับก็จะเชื่อมบลูทูธทั้งสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เก็บ Data ข้อมูลต่างๆนะครับ อีกตัวหนึ่งเชื่อมต่อการตั้งค่าที่มือถือนะครับ จะเป็นพวกมัลติมีเดียการโทรเข้าโทรออกนะครับ นี่จะเป็นการ เชื่อมต่อนาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ขอบคุณครับ